สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel M&N FORD นะคะสำหรับวันนี้นัตตี้จะพาทุกคนมาพบกับกระบะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นตัว 4x4 ที่มาพร้อมกับฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้านะคะ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,295,000 บาทนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ ในตัว 4x4 แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 213 แรงม้านะคะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาทุกคนไปรับชมว่าคันนี้นัตตี้แต่งออกมาให้กับลูกค้าแล้วอะค่ะ เป็นยังไงบ้าง ซึ่งพิเศษตรงที่ว่าลูกค้านะคะ สามารถเลือกชุดแต่งเองได้ทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้ากันนะคะ ทางด้านบนก่อนเลยนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะคะนัตตี้ก็จะทำให้ลูกค้าเป็นสี two-tone นะคะ สีขาวนะคะ ตัดกันกับสีดำด้าน ตัวแรกนี่เราก็ทำให้เป็นสีขาวด้วยนะคะ ให้เข้ากันกับสีของตัวรถของลูกค้านะคะ ถัดมาทางด้านล่างเลย กระจังหน้า FORD ตัวใหญ่ ๆ ตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าในรูปแบบของ Raptor ตัวอักษร Ford นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ จะเป็นกันชนเหล็กนะคะของยี่ห้อ Hamer มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ที่สามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ เหล็กค่อนข้างมีความแข็งแรงเลยนะคะ ในตัวของยี่ห้อ Hamer ตัวนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ ที่จะอยู่กับตัวกันชนหน้าเดิมของตัวรถนัตตี้ก็จับมาใส่ให้ที่ตัวกันชนแต่งนะคะ ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ในตัวของกันชนจะมาพร้อมกับตรงนี้นะคะ กันชน Hamer จะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ตรงนี้มาให้ด้วยเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกที่มากับตัวรถนะคะ จะเป็นไฟ LED ค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จัดแต่งให้เป็นครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้าน ไฟหน้าของตัวรถนะคะ ในรุ่น Wildtrak จะเป็นไฟหน้านะคะ Bi LED ที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นไฟส่องสว่างให้ตอนกลางวันเนาะ ไฟ Bi LED นะคะ ข้อดีเขาก็คือสามารถเปิดปิดนะคะ ได้อัตโนมัติ แล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้ในหลอดเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ติดตั้งให้เป็นคิ้วล้อหมุดขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้เจาะตัวถังรถแต่อย่างใดเลย ทางด้านล่างล้อนะคะ จะเป็นล้อขนาดขอบ 18 นะคะ ลายนี้จะเรียกว่าลายดอกไม้ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ จะมาพร้อมกับยาง hankok นะคะ all terrain ยาง all terrain เนี่ยสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยนะคะ ดอกยางจะค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็หนานะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 60 R18 นะคะตัวนี้ ในส่วนของหูกระจกมองข้างนะคะเดิมๆที่มากับตัวรถจะเป็นสีดำเงาแต่ลูกค้าอยากให้ติดตั้งให้เป็นสีดำด้านนะคะเพื่อให้เข้ากันกับตัวคิ้วล้อของรถค่ะ ราวหลังคา ตัวนี้ราวหลังคาจะเป็นราวหลังคาที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะลูกค้าสามารถไปติดตั้งแหลกหลังคาใส่เพิ่มได้เลยตรงนี้ คิ้วกันศาสตร์นัตตี้ใส่ให้นะคะเป็นคิ้วกันศาสตร์แท้ของศูนย์เลยค่ะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ ของตัวรถคันนี้เป็นฟิล์มนัตตี้แถมให้เป็นฟิล์มเซรามิกเลยนะคะลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มมาที่ 60% รอบคันค่ะ ในส่วนของ เบ้ามือจับนะคะแล้วก็ตัวข้อมือจับเดิมๆข้อมือจับก็จะเป็นสีดำเงาตัวนี้ก็ครอบให้เป็นสีดำด้านค่ะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยด้วยนะคะตรงนี้ สติกเกอร์สาดโคลนนะคะลูกค้าก็เลือกลายเองนะคะซึ่งนัตตี้จะมีลายให้ลูกค้าเลือก 20-30 ลายเลยนะคะหรือลูกค้าอยากได้ลายที่เป็นชื่อของตัวเองหรือลายของตัวเองอะค่ะสามารถออกแบบมาให้นัตตี้ได้เลยหรืออยากให้ออกแบบให้ก็ได้เช่นกันค่ะ บันไดนะคะมีมาให้กับตัวรถเลย ข้อฝาถังน้ำมันก็เป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะช่วยในเรื่องของการกันรอยนะคะ ลูกค้าสังเกตดูตรง sport bar เดิมๆที่มากับตัวรถนะคะตรงนี้จะเป็นคราบสีส้ม แต่ทีนี้ลูกค้าอยากให้เป็นสีดำด้านก็คือจัดติดสติกเกอร์ให้ลูกค้านะคะ ต่อมาที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ข้อไฟท้ายก็ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ ข้อเบ้ามือเปิดตัวนี้จะเรียกว่าข้อเบ้ามือเปิดแบบดาบนะคะเป็นสีดำด้านเช่นกันช่วยในเรื่องของการกันรอยนะคะ ฝาท้ายของ Wildtrak จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะลูกค้าสังเกตว่านัตตี้เปิดฝาท้ายด้วยมือเดียวได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะจะมีกล้องถอยให้ด้วยเลยนะคะจะอยู่ตรงโลโก้ Ford ตรงนี้เลยค่ะโลโก้ Ford จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในตัวของฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถใช้งานได้3แบบก็คือเปิดที่ตัวกุญแจนะคะเดี๋ยวนัตตี้จะเปิดให้ดู นี่ค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของการ กันฝนได้นะคะแล้วก็เก็บของได้เก็บสัมภาระได้นะคะเปิดปิดนะคะที่ตัวกุญแจแล้วก็อีกวิธีหนึ่ง สามารถ กดปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะทำการปิดนะคะ วิธีที่3นะคะสามารถเปิดปิดได้ตรงปุ่มอยู่ที่ฝั่งคนขับค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้จะมี ตัวปุ่มกุญแจเนาะก็สามารถในกรณีที่ลูกค้าเก็บของไว้ทางด้านในนะคะ ลูกค้าสามารถล็อกได้นะคะ หรือว่ากดล็อกจากกุญแจก็สามารถล็อกฝาท้ายได้เช่นกันค่ะ ทางด้านล่างนะคะ เป็นกันชนเหล็กของ Hamer ตัวนี้ลูกค้าเลือกแบบเองนะคะ มาพร้อมกับตรงนี้จะเป็นตัวบอล ห่วงบอลลากจูงนะคะ แล้วก็มี ตัวห่วงแดงลากจูงให้ด้วยเช่นกัน มาพร้อมกับไฟ LED ไฟท้ายค่ะ กันชนเดิมนะคะที่มีเซ็นเซอร์ เราก็ย้ายมาใส่ให้ที่กันชนแต่งเช่นกันค่ะ ไฟจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในกันค่ะ ในรุ่น Wildtrak นะคะ กุญแจของเขาจะเป็นกุญแจ keyless นะคะ ซึ่งลูกค้าใช้งานง่ายๆเลย แค่พกกุญแจติดตัวนะคะ คล้องมือลงไปที่ประตูทำการเปิดประตูรถได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เรามาดูกันที่ด้านในนะคะ เบาะหนังนะคะจะเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานเลย สีดำเดินด้ายสีส้มนะคะ แล้วก็แต่งขีบสีส้มให้ด้วย ปั๊มโลโก้ Wildtrak อยู่ที่พนักพิงนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ตรงนี้จะเป็น scuff plate นะคะ scuff plate มีไฟด้วยนะคะ ตัวนี้ในรุ่น Wildtrak ผ้ายางที่แถมให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นผ้ายางศูนย์แท้จะค่อนข้างมีความหนานะคะ ไม่ลื่นอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมานั่งบนตัวรถนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ที่ขณะที่ลูกค้าจอดรถหรือขับรถด้วยความเร็วต่ำพวงมาลัยจะมีความเบามาก แต่พอขับรถด้วยความเร็วสูงนะคะพวงมาลัยจะหนักหน่วงตามความเร็วของตัวรถ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ตรงนี้เลยในรุ่น Wildtrak ของเราจะมีปุ่ม push start นะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจ push start มาแล้วค่ะ มีปุ่ม push start มาให้ มีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยแล้วนะคะ ตัวนี้
มี lane keeping ไหมครับ
มี Lane Keeping ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยใกล้ๆ จะมีปุ่ม multifunction นะคะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าอย่างมากมาย ฝั่งซ้ายนะคะจะ ช่วยในเรื่องของควบคุมในเรื่องของหน้าจอ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงนะคะ ส่วนฝั่งขวานะคะจะควบคุมในส่วนของหน้าปัดฝั่งของคนขับนั่นเองนะคะ
ปัด แล้วก็ระบบช่วยเหลือ
แล้วก็
ระบบช่วยขับ
จะมีระบบในเรื่องของการช่วยขับก็คือเป็น Adaptive Cruise Control เนาะ
Lane keeping
เป็น Lane Keeping อะไรพวกนี้ค่ะ ให้กับลูกค้าอำนวยความสะดวกอย่างมากมายเลยในตัวของ 4x4 นะคะ เรามาดูในเรื่องของหน้าจอ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอระบบ Sync 3 แล้วนะคะ ใช้งานด้วยภาษาไทยใช้งานได้อย่างง่าย ๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด 8 นิ้ว มาพร้อมกับระบบ Navigator ด้วยนะคะ แล้วก็ในรุ่นของ Wildtrak สามารถปรับแอร์แยกซ้ายขวาได้นะคะ
เป็นระบบแอร์อิสระเนาะ
นี่ค่ะ เป็นแอร์อิสระซ้ายขวาใช่ค่ะ เป็นแอร์อัตโนมัติซ้ายขวาเลย แล้วก็ในตัว Sync 3 นี้นะคะ จะมีระบบ
ช่วยโทรออกฉุกเฉิน
ช่วยเหลือหรือช่วยโทรออกฉุกเฉินนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าขับรถเกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กแตกนะคะ หรือระบบการจ่ายน้ำมันนะคะ ถูกตัด ตัวนี้ที่เราทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เอาไว้แล้ว สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และก็ Apple CarPlay นะคะ จะโทรออกไปให้ที่เบอร์ 1669 นะคะ จะเป็นเบอร์หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน เขาจะทราบพิกัดเลยค่ะว่า ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงไหน ซึ่งตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ามีค่ายเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ ฟอร์ดเล็งเห็นความสำคัญแล้วใส่มาให้กับตัวรถเลย กระจกนะคะก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ กระจกมองหลังเนาะ ตรงนี้จะมีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะสำหรับในรุ่น 4x4 สำหรับลูกค้าที่เสียบกล้องบันทึกหน้ารถสามารถเสียบตรงนี้ได้เลย ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ ในรุ่นของ Wildtrak ภายในด้านบนเขาก็จะกุด้วยสีดำนะคะทำให้ตัวรถดูหรูดู Sport มากยิ่งขึ้น ในส่วนของไฟเมื่อกี้ที่นัตตี้แจ้งไว้ว่าไฟสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟนะคะ ไฟหรี่ไฟสูงนะไฟอัตโนมัติ เนี่ยค่ะไฟ auto สามารถตั้งไว้ได้เลยนะคะ เปิดปิด auto อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะเรากดออกมา ตัวนี้จะเป็นปรับระดับสูงต่ำของไฟได้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าอาจจะบรรทุกของหนักที่ตัวท้ายกระบะนะคะแล้วหน้าเราเชิดเราสามารถปรับระดับไฟให้ต่ำลงมาได้ที่ตัวก้านนี้ได้เลยค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ไฟไปแยงสายตาของคันข้างหน้า หรือว่ารถที่ขับสวนเรามานะคะ ก็พาชมรอบๆคันกันไปแล้วนะคะสำหรับในรุ่น Wildtrak ลูกค้าท่านใดที่สนใจแคมเปญหรือโปรโมชั่นนะคะ สามารถทักหานัตตี้ได้ง่าย ๆ เลย เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ Line นะคะ หรือเบอร์โทรนะคะ หรือง่ายๆเลยค่ะ ลูกค้าแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code นะคะ ทางด้านข้างนี้จะเป็นนัตตี้จะมีแอดมินนะคะ เข้าไปช่วยตอบ แล้วก็ส่วนใหญ่เลยจะเป็นนัตตี้นะคะ ที่เป็นคนตอบให้กับลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นเพจ Facebook นะคะ M&N FORD by Natty นะคะ ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100%แล้วก็อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ ชุดแต่งลูกค้าสามารถเลือกได้เองทั้งหมดเลยค่ะ ยังไงก็วันนี้นะคะนัตตี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ต้องไปเตรียมรถเพื่อที่จะส่งมอบเจ้าคันนี้ให้กับลูกค้า พรุ่งนี้จะขับนะคะ ไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ วันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย